ท่านประโยคาวาจรทั้งหลายสำหรับวันนี้เวลานี้ท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานศีลพากันสมาทานประกรรมฐานแล้วต่อแต่นี้ไปขอบรรดาท่านทั้งหลายตั้งใจสนับคำแนะนำในการเจริญประกรรมฐานโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ เป็นวันสรุปของพระสกิทาคามีความจริงเยว่าสรุปทั้งประโสดาบันและสกิทาคามีก็ได้เมื่อถ้าพูดกันตามส่วนแล้วผมก็ไม่น่าจะพูดยาวมาถึงเพียงนี้น่าจะพูดเพียงสั้นๆก็สามารถจะปฏิบัติกันได้แต่ถ้าว่าที่ต้องพูดยาวก็เผื่อไว้ แต่สำหรับท่านที่มีกำลังใจหรือบรารมีเป็นอุคติตนญยูก็คงจะลำคาญถ้าพูดกันเยินย่าเยินเยออนานเกินไปสำหรับท่านที่มีกำลังใจเป็นวิปจิตตนอยูอย่างนี้ก็เห็นว่าจะพอรับฟังได้เพราะต้องการความคำอธิบายสำหรับท่านที่มีนิสัยเป็นเนยยะ ก็จะรู้สึกว่าสูงเกินไปหน่อยเพราะว่าเนยยะนี่ไม่สามารถจะเป็นพระอริยเจ้าได้จะได้ก็แต่เพียงว่าเข้าถึงไตรสรณาคมก็ยังดีําหรับท่านที่เป็นประทะประมะจะรำาคาญมากเพราะบุคคลประเภทนี้ตายแล้วต้องลงนรกทางที่จะเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นพรหมเป็นนิพพานไม่ได้ ราะว่ามีนิสัยมาจากสัตว์ในาบายภูมินี่คนนี่พระพุทธเจ้าแบ่งเอาเป็นสีพวกที่ท่านแบ่งนั้นไม่ได้แบ่งเองแบ่งด้วยนานาจสัพพญญูวิสัยคือรู้เองว่าอุคติตันยูมีบาร,รมีมากคือปัญญาดีพูดแต่เพียงหัวข้อก็เข้าใจวิปฏิจัญยูต้องอธิบายแต่พูดย่อไม่เข้าใจ เนยะจะสอนแบบไหนก็ตามจะเป็นพระอริยเจ้าไม่ได้จะได้ได้แค่ไตสรสนาคมสำหรับประท้าระมะนีภูตากระทูโหกะทะสอนอยังไงก็ดีไม่ได้เพราะว่ามีความรู้สึกตัวอยู่เสมอว่าตัวเป็นคนฉลาดนั่นก็คือความโง่บัดซบที่ช่วยเหลืออะไรไม่ได้เลย สำหรับต่อแต่นี้ไปพขาจะขอเตือนธรไม้สักนิดหนึ่งสิ่งที่เตือนนี้มีความสำคัญนั่นก็คือการที่จะก้าวเข้าไปสู่ความเป็นพระอริยเจ้าจะต้องมีกำลังฌานเป็นปกติคำว่าฌานเ็าเคยพูดมาแล้วก็คือชินชินต่อรมที่เราต้องการจะละ ชินกับรมที่เราต้องการตัดให้ใจมันจับอยู่อย่างนั้นจนชินโดยเฉพาะอย่างยิ่งชินอยู่ในอนาปานุสติกรมฐานเพราะว่าเวลานี้เราพูดกันถึงหมดอนาปาชินอยู่ในอนาปานุสติกรรมฐานท่านจะปฏิบัติกรรมฐานหมดใดก็ตามถ้ากำลังใจของท่านไม่ชินอนาปานุสติกรมฐาน ผมก็ขอบอกได้ว่าโอกาสที่ท่านจะทรงชานไม่ได้ชานโลกีมันก็ไม่มีอารมณ์ใดที่เป็นอกุศลแย้มเข้ามายุ่งกับใจใจรักษาอยู่เฉพาะอารมณ์ของลมให้ใจเข้าออกเป็นปกติถ้าภาวนาด้วยกองไหนล่ะ เราชอบพุทธานุสติกรรมฐานเราก็ใช้พุทธานุสติกรรมฐานเป็นปกติแล้วก็ใช้อารมณ์พิจรารณาตามอารมณ์ที่เราต้องการตัดการทรงอา,าปานุสติก็ดีพุทธานุสติกรรมฐานก็ดีเป็นการทรงอารมณ์ใจให้มีกําลังที่เรียกว่าชานคือหมายความว่าเราจะไม่ยอมให้จิตของเราว่างจากความดี เมื่อจิตมันไม่ว่างจากความดีความชั่วมันก็เข้าไม่ได้ที่ใจของเรายังชั่วก็เพราะว่าจิตไม่เปิดโอกาสให้ความชั่วเข้ามายุ่งกับใจเรื่องของชาวบ,บ้านอื่นใดอย่าไปยุ่งทั้งวันทั้งคืนจงยุ่งอยู่แต่รมใจของเราโดยเฉพาะนิสสมะ <c oughs> นิสสมกระนังเสยโย พระพุทธเจ้าสุนตรัดว่าจงใคร่ครวญเสียก่อนแล้วจึงทำและจึงพูดจะทำคนดีจะพูดคนดีใคร่ครวญเสียก่อนว่าควรหรือไม่ควรอันนี้ในสำนักของเรายังมีอยู่ที่ประเภทปากไม่มีโหโรูในี่ยังมีเขาได้โปรดยับยังช่างใจเสียรู้สึกตัวว่าเวลานี้เราเป็นสมณะ คำว่าสมณะแปลว่าผู้มีความชั่วลอยทิ้งไปแล้วหรือว่าแปลว่าเป็นผู้สงบคือสงบจากความชั่วไอปากชั่วทําชั่วคิดชั่วนั้นเลิกกันอยู่ในความสงบสง,บสงัด <c oughs> ตอนนี้ก็มาพูดกันถึงสรุปวันนี้จะพูดถึงโมหะของสกิทาคามี ถ้าตัดทั้งเข้าถึงโมหะสกิทาคามีก็เป็นพระสกิทาคามีผลแต่ว่าจะเป็นผลหรือไม่เป็นผลนั่นผมก็ไม่ทราบแต่ผมคิดจริงๆตามความรู้สึกของผมว่าขั้นพระโสนูนดาสีทาคานี้ไม่มีอะไรยากสำหรับคนเอาจริงคนเอาจริงนี้ไม่มีอะไรยาก ไม่ต้องใช้การเวลาอะไรเลยเพราะว่าถ้าเรารักษาศีล227สิขาบทครบวทนอันนี้มันหนักพออยู่แล้วเราแบกกำลังใจของเราพอและโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งเราฟังกันมาทุกวันเฉพาะธรรมะเราระเบียบวินัยนั่นการที่ให้ฟังในครฟังเพื่อทำกำลังใจให้เป็นพระอริยเจ้า แต่ถ้าว่าพอเปิดเสียงธรรมะก็ดีเปิดเสียงสมาทานก็ดีเราก็ใจไปจดจ่ออยู่อย่างอื่นนั่นเป็นความเลวของเราไม่ใช่ไม่ใช่ความเลวของพระาศาสนาเป็นว่าต่อทีนี้ไปฟังกันฟังแล้วก็คิดโมหแะแปลว่าความหลง <c oughs> แต่ว่าผมขอแปลว่าโมหะแปลว่าความโง่ใครเขาจะว่าผมแปลผิดก็ช่างถ้าคนไม่โง่มันจะหลงไปได้ยังไงคนที่เขาเฉลลาดเนี่ยเขาต้องพิจรารณาแม้แต่ทางเดินเราเคยเดินมาจากทางไหนเลี้ยวทางไหนเขาต้องสังเกตไว้ท่นี้สําหรับนักปฏิบัติพระกรรมฐานอารมณ์ใดที่มันเป็นความชั่วเรารู้อยู่แล้ว อารมณ์ใดที่มันเป็นความดีเรารู้อยู่แล้วถ้าเรายังหลงทําความชั่วยอยู่แล้วก็ตอบว่าผมไม่รู้เลยการกระทําอย่างนี้ผมไม่รู้ว่าผิดนั่นมันชั่วยอย่างสาหัสโดยเฉพาะอย่างยิ่งฟังคําสอนกันทุกวันแล้วยังชั่วยอยู่อีกและจะมีคําว่าดีตรงไหนนี่คนที่มีโมหะที่มันแปลว่าโง่ก็เพราะ้ตัวนี้แหละ มันโง่มันจียงหลงถ้าไม่โง่ไม่หลงโมหะไม่ต้องอธิบายกันมากถอยหลังกลับไปเลยเป็นปฏิโลมเราเก้าวเข้ามาในความเป็นพระอรียเจ้าสสำหรับพระสีธาคามมีมีอะไรหนึ่งมันเท่าความรักในระหว่างเพศสองมันเทาความโลภในลาบทรัพย์สิน <c oughs> สสามบรรเทาความโกรธความพยายบามบัดสี่บรรเทาความหลงนี่สำหรับนักปรา์เขาเห,หาหาจะอาจจะหาว่าไอ้ผมเนี่มันก็ยิ่งโง่ได้ยำหมาเพราะไอ้ความรักกับความโลภมันเป็นตัวเดียวกันแต่ที่ผมแยกก็แยกกันความเข้าใจผิดของพวกท่านเราก็มานั่งคิดทำให้เรามันชินสิ จับอนาปานุสติกรรมฐานกับพุทธ,ธานุสติโน้นตุสติกรรมฐานให้ใจมันสบายเราทำกันนี่ทำเพื่อใจสบายแต่ว่าทั้งสองอย่างนั่นจับเฉยๆเป็นใจสบายในด้านของสมถภ,ภาวนาตอนนี้เราเอามาสบายกันในด้านวิปัสสนาภาวนาด้วย เพราะว่าสบายในขั้นสมถะภาวนามาสบายเดียวเดีวปันเดี๋ยวมันก็เลิกสบายมาสบายกันในขั้นมิปัสนาภาวนาเราไปนั่งไล่เบียนิดหนึ่งว่าพระโสดากับศีทาคานี่พระพุทธเจ้าท่านว่ายังไงมีอารมณ์ใจเป็นอะไรบ้างท่านบอกว่าพระโสดากับศีทาคามีเป็นผู้ทรงอธิศิน คือมีศีลมั่นคงมีสมาธิพอสมควรไม่หนักแล้วก็มีวิปาาัสสนาญาณเขาขอโทษมีปัญญาเล็กน้อยยังไม่ดีนะมีความมั่นคงในศีลมีสมาธิพอสมควรใช่ไหมมีปัญญาเล็กน้อยนี่ยังไม่มาก ถ้าผมจะพูดสักนิดหนึ่งถ้านอยาหาว่าฟุ้งก็ตามใจผมขอพูดว่าถ้านักบทที่เป็นสมณะจริงๆพร,ระสนดากับสีทากอนาคาอารมณ์สมัยการนี้ก็ถือว่าเป็นอารมณ์เด็กเล่นทำไมจึงว่าอย่างนั้นเพราะเราบทเร้ยว,ว่าเป็นุบาสุกบาสิการเรามุ่งมั่นอยู่ในศีลแล้ว ถ้าเรามีศินเป็นศีลานุสติกรรมฐานจนกระทั่งเป็นอารมณ์ฌานนึกถึงความตายเป็นอารมณ์มีความนิยมนิพพานเป็นปัจจัยพิธีไปเท่านี้ก็หมดเรื่องไม่เห็นมีอะไรเอ้ตัวรักในเพศตัวโลภตัวโกรธตัวหลงมันจะมายัางไงมันมาไม่ได้ ถ้าใจเรามีความมั่นคงในรมของสมาธิในพุทธานุสติในศีลานุสติในมรณา,านุสติในอุปสมานุสติแล้วตัวความชั่วมันจะไหลเข้ามาถึงใจได้ยังไงมาคุยกันต่อไปสักนิดหนึ่งโมหะแตกความหลงหลงตรงไหนหลงคิดว่าเราจะไม่แก่ หลงคิดว่าเราจะไม่ป่วยหลงคิดว่าเราจะไม่ตายเอาตรงนี้กันก่อนท่านี้เราคิดหรือเปล่าว่าเราจะต้องแก่เราจะต้องป่วยเราจะต้องตายเราจะต้องพลัดพลาดเจ้าของรักของชอบใจคิดไปม,มองหรือเปล่าสังเกตโดยดีนะครับ แต่คนที่เขาคิดอย่างนี้แล้วก็คนนั้นเขาทำแต่ความดีเนี่ยเขาไม่ไปยุ่งกับกิการคนอื่นใครจะดีจะชั่วช่างเขาเขาจะคุมเฉพาะกำลังใจของเขาโดยเฉพาะว่าเขาลืมส่วนนี้แล้วหรือยังตอนนี้ถ้าเขาไม่ลืมเขาไม่ลืมเขาก็หันไปคว้าความดี ว่ารูปก็ดีเสียงก็ดีคลิ่นก็ดีรสนรตก็ดีสัมผัสก็ดีทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นของดีและของชั่วก็ต้องตอบได้ว่ามันเป็นของชั่วการแต่งงานของคนทุกคนเป็นผู้สแสวงหาความทุกข์ทุกที่มันจะพึงได้มา <c oughs> ที่แรกอยากแต่งงานก็ทุก์–เกรงว่าคนที่เรารักเขาจะไม่รักเราให้ตัวเกลงตัวนี้มันเป็นตัวทุก์ต่อมาเมื่อแต่งงานกันแล้วก็ทุกอีกเกลงว่าคนรักจะนอกใจเกรงว่าจะไม่มีกินไม่มีใช้ต้องประกอบกายงานมากขึ้นเหน็ดเหนื่อยมากขึ้นมันก็ทุก์ ต่อมาถ้ามีลูกมีเต้าขึ้นมาเนื้อความสบายมันเกิดจะมีลูกตรงไหนกินก็ไม่สบายนอนก็ไม่สบายการเลี้ยงลูกมันง่ายนะคือต้องแบกภาระหนักนี่มันก็เป็นอาการของความทุกข์นี่การต้องการครองคู่ <c oughs> จะมีประโยชน์อะไรสำหรับคนฉลาด มีคนโง่เท่านั้นที่ต้องการเป็นคนมีคมีคู่ครองเพราะว่าทุกที่มันมีอยู่ชาวบ,บ้านเขาทุกให้เห็นทำไมเราจะไม่คิดไอ้ตัวไม่คิดี่มันตัวโง่เราก็คิดตัดตัวความปรารถนาในรูปเสียงที่เราจตะสัมผัสว่ามันเป็นของไม่จีรังอย่างยืนเท่านี้เอง เอาปัญญาไปพิจารณาหาความเป็นจริงให้มันบรรเทาความรักในเพศผมยังไม่ถือว่าตัดตัดทั้งหมดมันตัดไม่มากตัดเบาๆเห็นว่าการแต่งงานการมีคู่ครองเป็นภัยรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหวังเพศเป็นภัยใหญ่สำหรับ,บเรา เป็นปัจจัยของความทุกข์ผมจะไม่อีิบายอะไรให้มากตอนนี้มันเป็นตอนสรุปถ้าจิตคิดได้อย่างนี้สนแสดงว่าชั้นเริ่มฉลาดแล้วเริ่มฉลาดนะผมไม่ถือว่าฉลาดเต็มร้อยเรซเริ่มฉลาดมาถึงตอนความโลภความโลภโมโทสันในทรัพย์สินอยากจะถามจริงๆเถอะ เคยเห็นคนที่เขาตายไปแล้วเนี่ยเขาแบกอะไรไปได้บ้างโลกธรรมแบบรายการนี้ควรจะบรรเทาเพราะตั้งใจตัดเส้นเลยนะไม่ใช่อะไรไม่ใช่บรรเทาอย่างเดียวตั้งใจตัดแต,แต่แรงมันไม่มากตัดไม่หมดมันก็ขาดไปบ้างมันเหลืออยู่บ้างเหลือเบาๆตัดลงไปน้อยเบาน้อยตัดมากเบามากนี่มันเบากันตรงไหน ก็เบากรณีตรงที่เราตัดได้โลภะความโลภแต่เกียแต่กายกันเกือบตายตายแล้วแบกอ,อะไรไปไม่ได้ความมีลาบเกิดขึ้นลาบมาเท่าไรเราก็แก่ลงไปทุกวันมีลาบลาบมาเท่าไรมีทรัพย์มาเท่าไรแล้วก็เจ็บปวดกับเขาเป็นเรามีความร่ำรวยเท่าไรเราก็ตายเป็น เรามีความร่ำรวยเท่าไรแล้วก็พลัดพราาจากของรักของชอบใจเป็นมันดีตรงไหนความรวยมันต้องมีสำหรับคารวะเราไม่ถือถือว่าใจจงยาติดมันคิดที่เพิ่งว่าเราหามันได้สักวันหนึ่งมันก็ต้องหมดไปถ้ามันหมดไปแล้วถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาจะหมดเพราะการจับใจใช้สอยเองก็ดี หมดเพราะว่าโจรปล้นหมดเพราะไฟไหม้หมดเพดาราะลมพัดสลายตัวหมดเพราะน้ำท่วมถ้ามันหมดเพราะเหตุเกินวิสัยที่เราจะป้องกันได้เราก็ตามใจมันถือว่าหมดไปแล้วก็แล้วไปไม่ใช่มีสมบัติแล้วก็โยนทิ้งนั่นใช้ไม่ได้ไม่ง่จัดมีไว้ยังใช้อยู่แต่ว่ามีความรู้ว่าเรากับมันจะต้องจากกัน มันจากไปก่อนเราเราก็ไม่หนักใจเราจากไปก่อนมันเราก็ไม่หนักใจถือว่าผลผบัตของโลกราแบกไปไม่ได้แม้แต่ร่างกายของเราก็ยังแบกไปไม่ได้ใจมันก็สบายให้จิตมันชินอย่างนี้มาถึงด้านความโกรธความโกรธพองกระโผดเยินเยอะมันเรื่องเมตตาเพรากแล้วก็สินสี ความจริงเราก็คิดกันแบบง่ายๆว่าคนที่เก่งน่ยตายหรือไม่ตายนักรบที่เก่งกล้ายอย่างสมเด็จพระนเรศวรมหารร่ก็ดีพระเจ้าตากสินก็ดีพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกก็ดีสมเด็จพระราชวังบวรก็ดีที่เรายังพอจะจําชื่อท่านได้เมลานี้ท่านนันหลายเหล่านั้นมีชีวิตอยู่หรือเปล่า แม้แต่กระดูกเราก็เกือบจะหาไม่ได้นี่คนเก่งที่ฆ่าเขาตายได้ทั้งหมดแต่ตัวเองก็ตายเหมือนกันไม่สามารถจะทรงความเก่งไว้ได้แต่ว่าท่านนันหลายที่กล่าวมานั้นท่านเก่งในฐานะที่ว่าท่านสร้างความสุขให้กับปวงชนที่อยู่ภายในอำนาจที่ท่านปกครองเป็นความดีของท่าน แต่ว่าผมไม่ได้ตำหนิท่านแต่ถ้าว่าให้จำไม่ว่าจะเก่งสักเท่าไรก็ตายก็ตามเราก็ตายฉะนั้นเช่นที่ว่าคนเก่งตายที่เขาเก่งดีรับสาทรัพย์รักสาสินไม่น่าตำหนิทมไมพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าอยู่ในบ้านในเมืองเขาพระเจ้าประเสนาี่โกศลเมื่อศึกมาไปชิดติดพระนครพระเจ้าประเสนาี่โกศลก็ไปรบฆ่าศึก เมื่อลบชนะกลับมาแล้วก็เข้ามาฟังเทศกับพระธเจาอันนั้นเรียกเขาเก่งดีตามวิธีการของโลกก็ต้องเก่งตามนั้นไม่ใช่มางอมืองอเท้านั่งนั่งอยู่ให้คำว่ากระทืบเล่นเนี่ยผมไม่เห็นด้วยแต่ผมเองเนี่ยเห็นจะไม่ไหวถ้ามีแรงในกระทืบผมเฉยๆไม่ได้หรอกเพราะว่าผมปฏิญาณตนมาแล้วเนี่ยผมเด้เกิดไม่คนกระทือบเล่น ถ้าทำเมงแก่แบบนี้ก็คงสู้ใครไม่ได้เป็นอนุวาตนี่เราพูดในใจธรรมดาแต่ท้าว่าเราจะมานั่งคิดโกรธคิดเกลียดชาวบ้านว่าเราก็จะเป็นศัตรูคนนั้นเราเป็นศัตรูคนนี้มันจะมีประโยชน์อะไรใจเราคิดไว้ก,กลางเสมอว่าเราจะไม่เป็นศัตรูของใครคนเราคิดเราคิดประทุสร้ายเขาหรือไม่ประทุสร้ายเขาเขาก็ตาย ไอ้คนที่มันทำให้เราโกรธเนี่ยมันเป็นเรื่องของคนงโง่คนงโง่เท่านั้นที่สร้างความไม่เป็นมิตรกับคนอื่นเพราะว่าถ้าเรามีศัตรูเราโกรธเขาเราก็มีแต่ความเล่าร้อนเราไม่โกรธสะเลยดีกว่าคนที่ไม่โกรธเลยนี่ถ้าใครคิดประทุษร้ายคนนั้นย่อมถึงความพีนาศทุกาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านเนื่องในความอากตันยูไม่รู้คนคนแล้วก็เร็วและเกินจะเห็นอย่างพระเทวทัตเหาะเหินเดินอากาศได้มีฤทธิ์มีเดชมีปัญญาอาศัยความโลภในความเป็นใหญ,ญ่ความโกรธในพระพุทธเจ้าที่ไม่มอบหมายความเป็นใหญ่ให้สองตัวนี้ฆ่าคนชั่วในที่สุดพระเทวทัตก็หมดฤทธิ์หมดเดชหมดอำนาจ หมดความเคารพนับถือในบุคคลทั้งหลายและผลสุดท้ายปฏิวัติากาลงอาวจีไปเป็นนัยว่าความโกรธมันเผาผลาญใจไม่มีความสุขเราจะไปโกรธมาทําไมใครเขาอยากจะโกรธก็เชิญให้เขาโกรธตามสบายเขาโกรธเรามากเทา่าไรเขาตายเร็วมากเท่านั้น ว่าถ้าโกรธมากก็กินไม่ได้นอนไม่หลับมันก็ตายไปเองคนโกรธไม่มีปัญญาอย่าลืมนะครับว่าคนมีความโกรธนะ่ะไร้ปัญญาไร้ความคิดไร้ความฉลาดเพราะน่าความโกรธเผาผลาญสมัยที่ผมเป็นนักเทศก่อนที่จะเป็นนักเทศยังเป็นนักเรียนอยู่ครูสอนนักสอนหนาว่าเวลาเทศนะ่อย่าไปโกรธเขานะ เพี้ยวว่าหนักว่าหนายังไงก็ตามอย่ากโกรธถ้าโกรธแล้วปัญญาที่จะตอบมันไม่มีนี่เป็นความจริงฉะนั้นเราเมื่อเมื่อเรามาพิจารณาเห็นว่าความโกรธเป็นของไม่ดีเราจะโกรธทําไมยิ้มรับกับความชั่วที่คนอื่นเขาหยิบยื่นให้เราดีเขาว่าไม่ดีแล้วก็ยิ้มเราชั่วเขาชมเราเราดีเราก็ยิ้ม ยิ้มทำไมคือยิ้มเยอะเอาไปถอยเจ้านี่เมียาการสามทิบสองมีจิตใจเหมือนคนธรรมดาเต่งโง่บัดซบแบบนี้จะคบอะไรมันได้ทั้งคนที่ตำหนิเราก็ดีคนที่ชมเราก็ดีเราไม่ต้องการครบหาสมาคมเว้นแต่เพียงว่าถ้าเจอหน้ากันก็ะโผยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นปกติ แต่ในใจของเราจงตัดขาดจากคนนั้นคือไม่ยอมรับนับถือบุคคลนั้นเด็ดขาดถ้ามันดีแล้วมันจะติเราทำไมมันดีแล้วมันจะชมเราทำไมถ้าเขาชมตามความเป็นจริงอันนี้ก็ยอมรับแต่ก็อย่าเหลืองเขาว่าดีแล้วจงอย่าเหลืองถ้าเหลืองมาอไล่ชั่วมานั้นอันนี้พระบาทสมเด็จเจ้าหัวเคยตรัส ว่าสมัยเมื่อพระองค์เป็นเด็กสมเด็จพระราชทุนีเคยชมว่าเธอทําดีพอชมแล้วเธอขอชี้หน้าว่าอย่าเหลืองนะวันนี้เธอทําดีฉันชมเธอว่าดีต่อไปเธอหลงดีเหลืองเธอจะชั่วนี่พระองค์ทรงตรัสว่าพระองค์จำไว้เสมอว่าคำว่าดีนี่พระองค์ไม่เคยคิดคิดไว้เสมอว่าตัวยังไม่ดีเสมอ ตรงกับที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าอัตนาโจทยาตานะังจงกล่าวโทษโจย์ความผิดใจของเราไว้เสมออย่าไปชมตัวอนดีถ้าลงบุคคลใดก็ตามถ้าทําได้อย่างนี้โมหะคนดีมันราคะหรือว่าโลภหรือว่าโทสะหรือว่าโมหะกิะะละะะกเลสท,ทั้งหมดมันก็หนีเราไปหมดอาตนาโจทยาตานะังนี้กิเลสไม่เหลือเวลาเลยนิดเดียวที่จะลืม จะขอพูดถึงอารมณ์ของพระสีทาคามีท่านอย่าหลงตัวเองนะอารมณ์ของพระสีทาคามีหนึ่งความรู้สึกในระหว่างเพศมีน้อยเต็มทีคำว่ามีน้อยหมายความไหลานานๆจะมีความรู้สึกนึกรักใครมาสักนิดหนึ่งหรือแม้วัตววถุแต่พอความรู้สึกมาแล้วมันก็สลายตัวไปใจเบาสบาย ระวังขั้นพระศีธาคามีจะเพิ่งนึกว่าตัวเป็นอรหันต์สำหรับโลภความโลภนี่สบายมากไอ้เรื่องที่จะต้องมาโลบโมโตสันหากินโดยตัวเป็นทางที่ไม่ถูกทำไม่มีสำหรับพระศีธาคามีไม่แต่เกียรติกายไม่ยือแย่งสร้าเลยหลาบสก,การละเขาบคุคคลใดไม่หาอาชีพที่ไม่สมควรเข้ามาไว้กับตัว บายไม่เมีจิตอยากยาสะาสมมันไม่มีส,มบ,าสมบายโปรง่งคำริงซีธาคามีได้พูดไปเฉยๆค,ยคล้ายๆพระอร,าห,าระหันนะคล้ายๆกันแต่ว่ายังมีเหลือยติดนิดๆตอนนี้มาได้ความโกรธถ้าิีธาคามียังมีกระทบจิตโกรธแต่โกรธแล้วมันหลุดเร็วให้อภัยเออช่างมันเถอะมันผิดแล้วก็แล้วกันไป เว้นไว้แต่ทํางานผิดระเบียบวินัยรืะผิดกฎข้อบังคับต้องลงโทษคือพระพุทธเจ้าท่านอย่างลงโทษสาหรับความหลงทะเยอทะยานไม่มีในรมใจพระสีิทางามีคําว่าไม่มีหมายความดีกว่าบถุชนคือไม่หลงใหญ่มีหลงกันแต่หลงเล็กไอหลงเล็กเป็นยังไงหลงเค,มเครมๆก็จะเห็นว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ลืมว่าร่างกายจะตายอนาวันดาท่านอย่างไรมองดูเวลาให้มันหมดแล้วนี่ขอรับตอนนี้ไปขอทุกท่านพยายามรวบรวมกำลังใจทบทวนคำสอนตั้งแต่ต้นจนรทงถึงปัจจุบันที่ผมกำลังสอนอยู่ถอยหน้าถอยหลังถอยหลังถอยหน้าใคร่ครวญเป็นปกติอย่าให้อารมณ์ใจของท่านขาดจากอารมณ์อย่างนี้ ความเป็นพระสกิทาคามีจะมีกระท่านอย่างไม่ยากตอนนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกใช้คำภาวน,นาและพิจารณาตามอัยาสายิยกว่าจะท่านหลายเห็นว่าสมควรควรจะเลิกสอนดี